อ๋อเทรลเลอร์ตัวสั้นออกเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป ได้ได้ได้ พอ ลง อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงรอบนนั้นก็ได้ <laughs> ลงได้ปะล่ะเทรลเลอร์ตัวใหม่เข้ามาฟิตน่าดูเลย ใหญ่กว่าเดิมยาวกว่าเดิม โอ้เข้าไปค่อยๆเข้าไป ล้อแม็กด้วยอันนี้หล่อเลย เสมอเดี๋ยวตัวนี้ขยับได้
ลงเลย
ไอตัวหน้าขยับได้
พอดีเป๊ะเลยว่ะ
เออเดี๋ยวเราขันน็อตอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย โอ้ยดีไซน์ไปเจ๋งว่ะ ฮะ เขียนแบบใหม่ใช่เขียนแบบเท่ากับไอ้ลำนี้โดยเฉพาะไอ้โน่นมันลำเก่า มันคนละเรื่องกันอันเนี้ยไซส์พอดีกับมันเลยเราขยับพวกนี้ใช้ได้เลย เข้าได้ปะ ไปไปชนเอานี่ออกก่อน ตอนแรกก่อน ตะขอเนี่ยออกก่อน โอเค แล้วเข้าไปชนพอดีพบก็พอดีเลย โอ้เทรลเลอร์นี่สวยมาก ใช่ โอเคนั่นแหละ
ต่ำไปไหม
ฮะ ก็พอดีเนาะ พอดีพอดีอะตรงเนี้ย
รอยเดิมอยู่นี่แล้วป่ะ
รอยเดิมไม่รอยเดิมไม่เป็นไร อันเนี้ยมันพอดีโน่นรอยเดิมไอ้ตัวโน่นมันสั้นไง หมุนล็อกพอดีเลยนะ เออเนี่ย